สวัสดีครับพวกผมกลุ่มการศึกษาการผลิตร่มไคโตคามเพื่อการป้องกันเชื้อราและแสง ยู วี นะครับสำหรับที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากร่มผ้าคามมีปัญหาที่พบก็คือสามารถติดเชื้อราขึ้นได้ง่าย สีย้อมติดยากและไม่คงทน อีกทั้งยังไม่สามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ เราจึงนำมาพัฒนาด้วยการใส่ไคโตซานและนาโนซิงค์ออกไซด์และเรายังพบอีกว่าสีครามยังสามารถป้องกันรังสี ยู วี บางส่วนได้ เราจึงนำมาผลิตเป็นร่มไคโตคามเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นนะครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเพื่อศึกษาผลของไคโตซานที่มีต่อความเข้มและความคงทนของสีย้อมครามครับสองเพื่อศึกษาผลของไคโตซานและนาโนซิงค์ออกไซด์ที่มีต่อความเข้มและความคงทนของสีย้อมครามครับสามเพื่อศึกษาผลของไคโตซานและนาโนซิงค์ออกไซด์ที่มีต่อคุณสมบัติของผ้าย้อมครามนะครับ ครับในตอนที่หนึ่งนะครับเราจะศึกษาผลของไคโตซานที่มีผลต่อความเข้มและความคงทนของสีย้อมครามนะครับ ตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เราจะศึกษาประสิทธิภาพของไคโตซานโดยเราพบว่า ผ้าที่มีไคโตซานมีสีที่เข้มมากกว่านะครับ และในตอนที่ หนึ่งจุดสอง เราจะเปรียบเทียบอัตราส่วนของไคโตซานที่มีต่อความเข้มสีย้อมครามนะครับ โดยเราพบว่าตัวที่มี ศูนย์จุดแปด กรัม มีสีที่เข้มมากที่สุดนะครับ
ครับสำหรับตอนที่สองนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ศึกษาประสิทธิภาพของนาโนซิงค์ออกไซด์นะครับเราจะนำผ้าจากตอนที่หนึ่งนะครับมาใส่นาโนซิงค์ออกไซด์และเปรียบเทียบกันครับพบว่าผ้าที่เราใส่นาโนซิงค์ออกไซด์เนี่ยจะทำให้ผ้าคามมีสีที่เข้มมากกว่าครับเราจึงมาดูกันในตอนที่ สองจุดสอง นะครับ ครับสำหรับตอนที่ สองจุดสอง นะครับเราหาอัตราส่วนของนาโนซิงค์ออกไซด์นะครับพบว่าอัตราส่วนที่ ศูนย์จุดแปด กรัมนะครับจะทำให้ผ้ามีความเข้มมากที่สุดนะครับ ครับสำหรับในตอนที่สามนะครับครับเปรียบเทียบความเข้มของสีนะครับเราจะเปรียบเทียบความเข้มของสีของสาม สามแบบนะครับคือผ้าคามปกติผ้าคามที่ตกแต่งด้วยไคโตซานผ้าคามที่ตกแต่งด้วยไคโตซานและนาโนซิงค์ออกไซด์นะครับเพราะว่าผ้าคามที่ตกแต่งด้วยไคโตซานและนาโนซิงค์ออกไซด์เนี่ยจะให้สีที่เข้มที่สุดครับ ครับสำหรับตอนที่ สามจุดสอง นะครับเปรียบเทียบความคงทนต่อแสงเราจะนำผ้าคามทั้งสามแบบเหมือนเดิมนะครับมาวัดความเข้มก่อนตากแล้วก็หลังตากนะครับเราจะนำผ้าไปตากใส่แสงสิบวันนะครับพบว่าผ้าคามที่ตกแต่งด้วยไคโตซานและนาโนซิงค์ออกไซด์เนี่ยให้ผลต่างที่น้อยที่สุดเราจึงสรุปได้ว่ามันกันแสงได้ดีที่สุดครับ ครับสำหรับตอนที่ สามจุดสาม นะครับเปรียบเทียบความคงทนต่อการซักล้างแล้วก็จะนำผ้าสามแบบนะครับมาวัดก่อนซักแล้วก็หลังซักเหมือนเดิมครับพบว่าผ้าคามที่แต่งด้วยไคโตซานและนาโนซิงค์ออกไซด์เนี่ยจะทำให้ผ้าคามนะครับมีผลต่างของความเข้มของสีน้อยที่สุดครับหรือทำให้ผ้าคามนั้นสามารถกันสีตกได้ดีที่สุดครับครับสำหรับตอนที่ สามจุดสี่ นะครับการป้องกันเชื้อราการป้องกันเชื้อราครับผ้าคามปกติเนี่ยเราจะเอามาให้อาหารของเชื้อราแล้วทิ้งไว้ในปกตินะครับเราจะทำให้ผ้าผ้าคามเนี่ยสามารถเชื้อราขึ้นในวันที่สี่ผ้าคามที่ใส่ไคโตซานเนี่ยเชื้อราจะขึ้นในวันที่แปดผ้าคามที่ใส่ไคโตซานและนาโนซิงค์เพิ่มเข้าไปเนี่ยจะทำให้ผ้าคามขึ้นเชื้อราขึ้นในวันที่สิบสามนะครับ ครับสำหรับตอนที่ สามจุดห้า นะครับการเปรียบเทียบป้องกันการแสง ยู วี นะครับ ครับเอ่อผ้าคามธรรมดาเนี่ยจะสามารถป้องกันแสง ยู วี ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ้าคามที่ใส่ไคโตซานจะป้องกันได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และผ้าคามที่เพิ่มนาโนซิงค์ออกไซด์เข้าไปเนี่ยจะกันได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับสำหรับ สามจุดหก นะครับความคงทนต่อการกันน้ำโดยเราจะนำผ้าคามเนี่ยมาใส่สารเคลือบแล้วก็อุณหภูมิระดับที่หนึ่ง สอง สามนะครับโดยอุณหภูมิระดับที่สามเป็นอุณหภูมิระดับที่มากที่สุดนะครับเราเราพบว่าอุณหภูมิระดับที่สามเนี่ยทำให้ผ้าคามสามารถกันน้ำได้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเรานำมาทดลองเอ่อทิ้งไว้นะครับเพราะว่ามันอยู่ได้นานที่สุดครับนี่นะครับคือรูปผ้าคามของเรานะครับรูปผ้าคาม
และนี่คือรูปแบบจำลองนะครับผม
นี่คือการกันน้ำครับนี่คือร่มผ้าคามครับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ